สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> หลังจากกินข้าวเที่ยงพ้อกันนะครับ อยู่ใต้ต้นยางนา นะอายุ 8-9 ปีนะครับยางนาต้นนี้นะครับ ต้นเดียว เอามาทดลองปลูกเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่กะ <coughs> ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ 8-9 ปีนะครับ เหมาะที่จะปลูกเป็นสวนป่าแล้วก็ไว้เป็นมรดกลูกหลาน เดี๋ยวจะออกไปเมียนเพิ่นอยู่โคกหนองนาอยู่ดอกได้ ซิมล่างไปละ 5-6 ต้นนะครับ ไม้ยางนาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้านั้นก็ เห็ดละโงกเกิดนำหมู่นี่ทำตัวนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องไปเก็บหมากส้มโอ นะครับ เป็นส้มโอใหญ่เนาะ <coughs> ที่ขวัญใจชาวทุ่งได้ ทดลองด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ และก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ โดยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ มันเป็นหมากปีที่ 2 ปีแรกหั้นมีอยู่สองหน่วย ปีนี้หลายหน่วยเติบอยู่ เดี๋ยวไปซิม มีหน่วยหนึ่งแก่แล้วนะครับ เอามาปันพี่ปันน้องซิมนะครับ พี่น้อง มันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ต้นนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ที่สิพาพี่น้องมาเอาเนาะนะครับ เพิ่งเป็นปีแรก เพิ่งเป็นปีที่ 2 นะครับ ปีแรกมีสองหน่วยนะครับ อยู่แถวๆนั่นละ ปีนี้หลายหน่วยเติบอยู่พุ่นพี่น้องนะครับ นะครับ อุตุนเอ็นเตียนอยู่เนาะ แล้วจะได้เอาไปผ่าซิมเบิ่งบัดนี้นะครับ มันเพิ่งเป็นใหม่นะครับ หลายหน่วยอยู่ แต่ว่าตัวที่สิเอาเนี่ยมันห้อยอยู่ทางนี้ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ มันห้อยอยู่นี่ เอาใช่ละ เอา โอ้พี่ โอ้ มันหล่นพี่น้อง สุกจนหล่นบ่ เฮ้ย จังได ปาด โอ้ จัมโบ้ เอาเบิ่งกับหัวขวัญใจชาวทุ่งพี่น้อง เป็นไง <laughs> เอาได้ไปผ่าซิมบัดนี้ เอาหล่นขวนเลย ให้มันหล่นย้อนสุกบ่ ให้หล่นแมงวันท้องยังบ่ เฮ้ย จังไดพุ่นน่ะ หลายเด้อพี่น้องนะครับ มา เดี๋ยวจะได้ไปผ่าลองเบิ่งบัดนี้ เอาหน่วยนี้ไปลองเบิ่ง สิเป็นตาแซ่บบ่ ไปซิมนำกันบัดนี้ อ่ะ เตรียมมีดเตรียมเมื่อแล้วก็มัดวากเลยนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเบิ่งสีเนื้อของเขาจะเป็นจังไดพี่น้อง พันธุ์ทองดีนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อมีนวลเป็นสีชมพูอ่อนๆ เป็นตากินนะครับนะ ให้พี่น้องเบิ่งส้มโออินทรีย์นะครับ ต้นที่มันเป็นปีแรกเป็นสองหมาก ปีนี้เป็นหลายอยู่นะครับ อ่ะ ปันพี่ปันน้องเบิ่งเลยเนาะ โอ้ แก่บ่เนาะ บ่เนาะ แต่ว่ามันหล่นเลยพี่น้อง แก่บ่แก่ก็สิได้ปาดตัว มันหล่นเนาะนะครับ มันหมากใหญ่โพดเนาะ หนักเกินควรโพดบ่นะ เนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้พี่น้อง ชมพูอ่องตองแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งหม่องสิกินบัดนี้ ทาสิเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งหม่องสิกินเนาะบัดนี้นะครับ งวดก่อนสุกหน่วยหนึ่งส่งไปให้หลานสาว ได้กินครึ่งเดียวปู่ว่าซั่นนะ แมงเมี้ยนมันนะครับ อ่ะ งวดนี้บ่ส่งกินเองนะครับ แต่ว่าได้เอาฝากไปแล้วละหน่วยหนึ่ง มันทยอยสุกพี่น้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งนำกันบัดนี้ โอ้โหปาด ว่าบางคนบ่เคยมีสวนส้มโอพี่น้องปาดบ่เป็น โอ้โหโอ้เนื้องามพี่น้อง เนื้อสวยมาก เนื้ออันนี้มันเนี่ยเนื้ออันนั้น เป็น ฟองน้ำมันแต่ว่าเนื้อ มองสิกินแท้ๆจะเป็นส่งใด เดี๋ยวมันจะสะทุงปาดแต่มันถึงอันนั้นก็ มันบ่ถึงพี่น้องจกง่าย อ่ะใจเย็นพี่น้องเดี๋ยวได้กินแน่นอน แซ่บซ้ำใดส้มโอปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันเข้าท่ากันขยาย ตอนกิ้งออกไปไว้หน้าเฮาไปนะครับ บ่ต้องซื้อ ตอนเอาอยู่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ใหญ่พี่น้อง ที่จริง แม่เขาเจ้าพาจากสิบุบุญเจ้าสวนส้มโอแท้ๆก็ได้ พาแบบ สบับเจ้าทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเล็กน้อย ตัวนี้ก็ได้เฮ็ดหมวกว่าจะซุปกึบใส่หัว แต่ว่าตอนนี้ซุปอะไรแล้วผมบ่มีเดี๋ยวหนังหัวโพง <laughs> ไว้ซะก่อนเนาะ นี่เนื้อของเขาพี่น้องนี่โอ้หน่วยใหญ่ ฮะเดี๋ยวเขาลอกเบิ่งเนื้อทางในบัด จะเป็นอย่างไรแซ่บบ่ นี่พี่น้องลอกมันสิออก ใจเย็นๆได้กินของก็กินของแซ่บต้องใจเย็นๆจักหน่อย อ่ะปุ๋ยเคมีบ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยใส่แต่ปุ๋ยเจ้าของเฮ็ดขึ้นเองเนาะ นะครับ งามก็ตาม อัตภาพตามธรรมชาติของมันนะครับ เคมีแพงโพดบ่ได้ใส่พี่น้อง นะครับ ปีนี้สาเหตุที่มันติดหมากดกดีเนื่องจากว่าคนใจสะทุ่ง หมักฮอร์โมนไข่ใส่พี่น้องนะครับซึ่งสูตรกระบอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะ ครับจะมีน้ำมะพร้าวมีไข่ไก่ให้พี่น้องเนาะแล้วก็นมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็หัวเชื้อ EM นะครับ10 ถึง 14 มื้อครับ สามารถเอาไปฉีดพ่นได้นะครับจะทำให้ขั้วดอกเหนียว ดอกไม่ร่วงผลเล็กไม่ร่วงนะครับพี่น้อง แล้วก็สามารถบำรุงหมากบำรุงผลให้มีรสหวานแซ่บได้นะครับพี่น้อง นะครับ มาปอกเถินเศร้าทุ่งอยากแล้วว่าซั่นรูปๆค่ำๆอยู่ฮะ นี่พี่น้อง เนื้อของเขานะครับ เดี๋ยวชาวทุ่งซิมมันกันนะ จะเป็นแบบไหน โอ้ โอ้ กุ้งของเขาสวยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่ากุ้งมันนะพี่น้องนะ กุ้งนะครับ ซิมพี่น้อง โอ้ หวาน น้ำไหล นะครับ จังซี่เลยพี่น้อง ครับ หน่วยบักใหญ่เลยนี่ 20 บาทเนี่ย คุบปึ๊บไปเลยนี่ บ่มีผู้ต่อพี่น้อง ขายลูกละ 20 บาท มีผู้ต่อนี่ ห้าลูก 100 นี่มันฟ้อนเอาพุ่นแล้วนะครับ แซ่บ สดชื่น มันจะหวานนำ แล้วก็เปรี้ยวตามนิดๆนะครับ พี่น้อง เขาเอิ้นว่าหวานอมเปรี้ยวนะครับ คันเปรี้ยวหลายกว่าหวาน เอิ้นว่าเปรี้ยวอมหวาน <coughs> อันนี้หวานหลายกว่าเปรี้ยว เอิ้นหวานอมเปรี้ยว คันหวานอย่างเดียวนั่น มันสิแอะแหละเกินไป มันต้องมีเปรี้ยวผสมนิดๆ แซ่บของส้มโอเนาะ จะเอาไปเป็นส้มโอยำก็ได้พี่น้อง พี่น้อง เนื้อเสมอ บ่เป็นกระดันนะครับ กระดันก็คือเนื้อมันจะแข็งกระด้าง บ่หวานนะครับ แต่อันนี้ยังบ่ทันเป็นพี่น้อง บ่เป็นนะครับ ที่จริงมัน ถ้าจะนั่นก็ต้องให้มันซ้ำๆกว่านี้จักหน่อยเนาะ แต่นี่ปรากฏว่ามันหล่นก่อนนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ต้องให้มันฉ่ำกว่านี้จักหน่อย พอดีกิน สมควรไปเฮ็ดแนวต่ออยู่ ถ้าได้ปุ๋ยหวานมาใส่แฮงสิคักกว่านี้พี่น้อง ครับ สูตร 0060 นะครับ 13 13 21 8 24 24 ก็ได้นะครับ มัดโรยรอบๆทรงพุ่มในช่วงที่ติดผลนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เพิ่มความหวานเนาะ เพราะว่าโพแทสเซียมนะครับ ส่งเสริมการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลจากรากขึ้นสู่หมากสู่ผลนะครับพี่น้อง สะสมแป้งสะสมน้ำตาลนั่นเองนะครับ ต้องเกี่ยวโลดหน่วย กินอ่างพี่อ่างน้อง นี่ไม่ใช่ด่าซะละ คนน้ำลายแตกแล้วมันกินอ่างเสือ ฮะ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาซิมหมากส้มโอ นะ เอารสชาติก็ ถ้าคะแนนเต็ม 100 ถ้าคะแนนเต็ม 100 ก็ให้ไปเลย 90 เนาะพี่น้องเนาะ คันให้ 100 มันก็สิเข้าข้างเจ้าของพอ 90 พอ ปานนี้ก็เหลือเฟือแล้วล่ะนะครับ พี่น้องนะครับ ฮะ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่คลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่าสำหรับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปจัดการลำเลียงลงท้องบัดนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าลำเลียงลงเบิดนี่ก็บ่ไหวอีกละ ขี้แตก <laughs> เดี๋ยวจะทยอยกิน เดี๋ยวสมิงดำเลิกเรียนมามื้อแลงก็สิลำเลียงซอยกัน แซ่บๆๆ นะครับพี่น้อง ปลูกเอง กินเอง อยากหยังก็ปลูกกันนั่นนะครับ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ เอา ลืมปิดกล้องจนจมไปพูดๆ มัน